สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai Superstar กันอีกครั้งนะครับก็ขอโอกาสนี้นะครับเป็นการสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็ขอประเดิมคลิปแรกของปีด้วยการไล่ข่าวสารข่าวเก่าๆจากปลายปีที่แล้วก่อนแล้วกันนะเพราะว่าปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะหยุดยาวกันไปนะครับมีข่าวหลายเรื่องมากๆนะครับทั้งเรื่องการขอถอนตัวของนักมวยคู่ดังนะครับมีสองคู่ก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนตัวกันซึ่งแอดมินขอรอคอยการเป็นข่าวอย่างเป็นทางการของศึก ONE Championship ก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปซึ่งวันนี้ก็จะขอว่าด้วยเรื่องของเลียมแฮร์ริสันก่อนแล้วกันนะยอดมวยของสหราชอาณาจักรอังกฤษนะฮะเพราะว่ามีข่าวพัวพันกับนักชกชาวไทยของเรานะครับก็ขอพูดถึงเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปด้วยเลยแล้วกันเนาะเลียมแฮร์ริสันนะครับในวัยสามสิบแปดปีนะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยก็ทราบดีนะครับว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในวัฏจักรสังเวียนเลือดสังเวียนมวยในอีกได้ไม่นานหรอกมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่จะต้องแขวนนวม โดยไฟต์ล่าสุดนะครับที่โดนน้องโอเตะจนขาเดี้ยงในการชิงแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทในสมัยที่น้องโอเป็นแชมป์ในตอนนั้นนะก็ผ่านมาประมาณปีกว่าละเลียมแฮร์ริสันนะครับ comeback กลับมาในภาคนี้นะครับชกกับใครไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตามอ่ะโดนเตะเจาะยางไปที่จุดเดิมเนี่ยก็อาจจะปิดอาชีพของเขาได้เลยทันทีแบบที่ไม่ต้องล่ำลา ดังนั้นในช่วงนี้นะครับเขาก็วางแผนชีวิตไว้แล้วนะครับว่าชีวิตหลังเกษียณของเขาเนี่ยหลังจากที่จะไม่ได้ชกมวยแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อไปดีจะอยู่ในวัฏจักรวงการมวยต่อไปเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เลียมแฮร์ริสันมีรายการมวยที่ชื่อว่า Hitman Fight League นะครับก็เอาฉายา Hitman ของเขาเนี่ยแหละมาเป็นชื่อรายการเป็นชื่อโปรโมชั่นมวยของเขาก็เริ่มมีจัดไปบ้างแล้วนะแล้วก็มีสปอนเซอร์ต่างๆมากมายเลยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ว่านักมวยคนนึงเนี่ยไปจัดมวยแล้วก็มีสปอนเซอร์มาอย่างมากมายนะครับในการเปิดตัวครั้งแรก แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับการที่ศึก ONE Championship แล้วก็บอสชาตรีเนี่ยได้ประกาศร่วมงาน support ด้วยแล้วนะฮะโดยเลียมแฮร์ริสันเนี่ยประกาศบนเวทีมวยของเขาเลยนะครับว่า ONE Championship นั้นจับมือร่วมกับเขาแล้วนะครับโดยทางศึก Hitman Fight League เนี่ยจะมีจัดมวยทัวร์นาเมนต์แบบสี่คนหาคนเป็นแชมป์หนึ่งคนนะครับชิงเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ซึ่งจะจัดทั้งหมดสองรอบนะครับนั่นหมายถึงว่าจะมีแชมป์ทั้งหมดสองคนที่จะได้สิทธิ์เป็นนักชกในรายการ ONE ลุมพินีนะครับโดยที่ถ่ายทอดสดไปที่ต่างประเทศเนี่ยจะใช้ชื่อว่ารายการ Friday Fight โดยคนเป็นแชมป์สองคนเนี่ยจะได้สิทธิ์มาที่รายการ ONE ลุมพินีนะครับมีตั๋วเที่ยวบินที่พักรวมถึงนักมวยแล้วก็เทรนเนอร์ครบครันเลย แล้วก็มาหาโอกาสเซ็นสัญญาขึ้นศึกใหญ่ ONE Championship นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าไปลุ้นกันเอาเองนะครับว่าแล้วแต่ฝีมือใครฝีมือมัน ซึ่งก็มีภาพโฆษณาออกมาเรียบร้อยนะครับว่าศึกครั้งแรกที่จะจัดเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะ ชื่อนักมวยแล้วก็หน้าตาก็ตามนี้เลยนะครับสี่คนใครจะเป็นแชมป์ก็มารอลุ้นกันคนเป็นแชมป์นี่มาต่อยที่ ONE ลุมพินีแน่นอน ส่วนเรื่องต่อมาก็คือเลียมแฮริสันในเมื่อยังไม่แขวนนวมเนี่ยชีวิตมันก็ต้องดิ้นกันไปนะเลียมแฮริสันมีคิว comeback กลับมาชกในรายการ ONE Fight Night ครั้งที่ สิบแปด นะครับวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้ ประกบเจอกับจอห์นลินิเกอร์นะครับอดีตแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ไปแพ้ฟราบิซิโออันดราเด โดยจะเจอกันในกติกามวยไทยนะครับจอห์นลินิเกอร์นี่ยอมมาต่อยในกติกามวยไทยเลยความถนัดกติกาเนี่ยเลียมแฮริสันได้เปรียบเห็นเห็นเลยแต่ว่าไอ้ความหมัดผีสิงหมัดหินหมัดขุนค้อนเนี่ยโดนทีนึงเหมือนกับทุบหัวแบะเนี่ยก็ต้องจอห์นลินิเกอร์นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าต่อยมวยไทยกติกานี้เนี่ย จะมีทรงหรือไม่โดยในวันที่แอดมินทำคลิปนี้นะครับคู่นี้มีภาพโปรโมทออกมาเป็นเดือนๆแล้วนะแต่ปรากฏว่าในเว็บไซต์ของศึก ONE Championship เนี่ยยังไม่มีคู่นี้ขึ้นรายการนะครับไม่ทราบว่าไม่ได้อัปเดตเข้าไปหรือว่ามีการเลื่อนถอนออกไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ไฟต์นี้เลียมแฮริสันจะชนะหรือไม่ก็ตามไม่รู้ได้นะถ้าว่าเอาด้วยเรื่องของจอห์นลินิเกอร์เป็น เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะมาชกมวยไทยในไฟต์นี้ก็จอห์นลินิเกอร์ก็ไม่ใช่จอมเตะล่าง low kick ไม่น่าจะทำให้เลียมแฮริสันนั้นขาพังอีกรอบได้ง่ายๆนะฮะแหมอุตส่าห์เบิกอะไหล่ศูนย์มาซ่อมแซมขาตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับมาชกปั๊บเนี่ยจะโดนเจาะยางร่วงลงไปมันก็ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง ความน่ากลัวของจอห์นลินิเกอร์ก็น่าจะเป็นหมัดนะฮะอยู่ที่เลียมแฮริสันแล้วนะครับว่าความถนัดในกติกามวยไทยเนี่ยได้เปรียบเห็นเห็นเลยแต่ด้วยวัยปูนนี้แล้วนะสามสิบแปดแล้วเนี่ยโดนหมัดไปทีนึงที่หัวเนี่ยพี่จอนก็เรียกได้ว่าหมัดหนักชิบหายไวป่วงเลย เลียมแฮริสันโดนเข้าไปก็อาจจะนอนหลับลึกตื่นอีกทีก็อาจจะเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นหรือเปล่า ต่อมาตัดภาพมาที่ในโลกโซเชียลนะครับเลียมแฮริสันเปิดความในใจแล้วก็ส่งสัญญาณมาเรียบร้อยนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วว่าถ้าเกิดเขาจะแขวนนวมปิดฉากอาชีพนักมวยเนี่ยคนที่เขาอยากจะเจอมากที่สุดก็คือเสกสรรอขวัญเมืองนะครับบังสันของเรานี่เอง The King of Catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับเป็นแชมป์มหาชนชาวสยาม หนึ่งปีแปดไฟต์ในศึก ONE Championship นะครับ ONE ลุมพินีแล้วก็ ONE ใหญ่รวมกันเนี่ยไม่แพ้ผู้ใด เลียมแฮริสันระบุว่าถ้าได้ต่อยปุ๊บเนี่ยเขาแขวนนวมปั๊บได้เลยถ้าเจอกับเสกสรรซึ่งนี่ก็ไม่ใช่การพิมพ์โพสต์เอามันอย่างเดียวแน่นอนนะครับเพราะว่าเลียมแฮริสันได้ให้สัมภาษณ์สื่อที่อังกฤษด้วยเป็นคำพูดที่เรียกได้ว่าอารมณ์จริงจังมากๆนะครับเรียกได้ว่าเอาจริงแอดมินก็ไปสรรหามาเรียบร้อยนะครับนี่เป็นคำพูดของทางเลียมแฮริสันเลยก็ตัดคลิปมาสั้นๆนะครับเพื่อไม่ให้ผิดลิขสิทธิ์เขามาก
Division, whether Haggerty happens or not. Seksan for a start, I want to fight him.
ก็เอามาจากช่อง Fight Division นะครับก็ให้เครดิตช่องเขาด้วย ซึ่งสิ่งที่เลียมพูดเนี่ยก็เหมือนกับที่โพสต์เอาเลยนะครับก็คือกระสันอยากจะเจอกับเสกสรรมากๆเรียกได้ว่าถ้าเกิดได้ต่อยด้วยเนี่ยแขวนนวมสบายนอนตายตาหลับอะ แล้วปลายปีที่ผ่านมานะครับเสกสรรของเราก็ตอบกลับเรียบร้อยใน ไอ จี นะครับแฟนมวยก็น่าจะเห็นกันไปแล้วเนาะในเพจข่าวสารมวยต่างๆเสกสรรเราก็ตอบมาว่าพร้อมเจอเสมอนะแต่ว่าขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ซึ่งก็เป็นพิกัดที่เสกสรรนั้นชกอย่างมีความสุขที่สุดในเวลานี้นะครับไม่ต้องทำน้ำหนักอย่างมากให้เมื่อยตุ้มใจคอนี่จะเป็น The King of Catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์จริงๆเลยแหละ แล้วเลียมแฮริสันก็ตอบกลับมานะครับว่าแหมนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับข้าน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นี่ก็ no problem เจอกันปีหน้านะพอตำนานก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นี่แหละเท่านั้นยังไม่พอนะครับโจฮันกาซาลี่ไอหนูจากมาเลเซียก็อยากดูเช่นกันแหละ ก็เข้ามาโพสต์สุมไฟเข้าไปสี่กอง ซึ่งถ้าตามนี้เนี่ยนักมวยเขาก็โอเคกันแล้วนะฮะว่าอยากเจอกันก็ไม่มีปัญหา ทีนี้ก็อยู่ที่คนจัดอย่างศึก ONE Championship แล้วก็บอสชาตรีด้วยแล้วแหละว่าจะเห็นดีเห็นงามด้วยหรือไม่ หรือว่าอาจจะปิ๊งไอเดียนี้แล้วแต่ว่าจะจัดช่วงเวลาไหนดี ถ้าบอสชาตรีสนใจนี่ก็อาจจะเป็นการจัดที่สหราชอาณาจักรที่อังกฤษหรือเปล่า จัดมวยที่เวมบลีย์เนี่ยก็เป็นความฝันของบอสชาตรีนะครับ ถ้ามีคู่ตะวันฉายเจอแฮกเกอร์ตี้หรือว่าแฮกเกอร์ตี้เจอกับนิโคก็ตาม ถ้าพ่วงเลียมแฮริสันเจอกับเสกสรรที่เวมบลีย์ไปด้วยเนี่ย ก็คงจะเป็นการปิดตำนานเลียมแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับ เจ้าตัวก็คงจะฟินมากๆ มันก็ไม่แน่นะครับว่าคู่นี้นั่นอาจจะเป็นคู่ที่เกิดขึ้นที่นั่นก็ได้ ถ้าศึก ONE Championship บรรลุอะไรต่างๆ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วในการที่จะบุกยุโรป หรือถ้าศึก ONE ไม่จัดนะครับเผลอๆไอรายการของเลียมแฮริสันที่ชื่อว่า Hitman Fight League เนี่ยแหละ จะชิงเอาไปจัดเองหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดทั้งสองคนนั้นไม่ติดขัดเรื่องสัญญามวย ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะช่องทางปกติหรือช่องทางธรรมชาติเนี่ยก็คงหาทางกันไปชกกันแน่นอน เอาละนั่นคือเรื่องราวของคนทั้งสองคนนะครับที่เขาทำการเรียกได้ว่าเป็นสัญญาใจกันแล้วนะครับ ว่าเจอกันได้ไม่มีปัญหา ก็อยู่ที่ศึก ONE Championship แล้วนะครับ ว่าจะจัดหรือเปล่า คราวนี้ตัดภาพมาดูหาคนที่มีเคมีตรงกันบ้างนะครับ คนที่เคมีตรงกันกับเสกสรรนี่แหละ เสกสรรในไฟต์หลังๆนะครับ เจอคู่ชกที่เริ่มจะจับทางเขาได้แล้วนะ แล้วเสกสรรเนี่ยการชกก็เรียกได้ว่ามีความอ่อนล้าสะสมอะไฟต์แรกๆในศึก ONE ลุมพินีนี่ก็เรียกได้ว่าเน้นหัวใจการเดินลุย ทรงมวยนี่ก็ว่าหายากแล้วนะ ไฟต์หลังๆนี่หายากยิ่งกว่านะครับ ทางศึก ONE เนี่ยอาจจะต้องหาคนที่มาชกด้วยแล้วเนี่ยชกกับเสกสรรแล้วดูสนุก อาจจะต้องมองหาคนแบบนั้นจะดีกว่านะ ซึ่งแอดมินก็เห็นใน ONE ลุมพินี สี่สิบสาม นะครับอวอร์ดคาซิมบ้านักมวยจากยูกันดานะครับที่แพ้คะแนน สิบแสนไป อวอร์ดคาซิมบ้านี่เรื่องฝีไม้ลายมือความจัดจ้านนี่ไม่ขอพูดถึงนะฮะ ไม่ได้จะมองหาคนที่มีความสามารถที่เอาชนะเสกสรรได้ แต่แอดมินกำลังมองหาคนที่สไตล์เดียวกันนะครับ เคมีตรงกัน ปรากฏว่าไฟท์ของคาซิมบ้าในไฟท์นั้นนะครับเตะตาแอดมินมากๆ ดูไปนี่สนุกไปด้วยนะครับ ในสายตาแฟนมวยบางส่วนอาจจะมองบ้างแหละว่าอาจจะต่อยมั่วไปบ้างว่ายน้ำแต่ในสายตาของผมเนี่ยคาซิมบ้าคือร่างทรงของเสกสรรย่อมๆเลย มันไม่เหมือนมากนะ แต่ว่าทรงมันได้อะ คือจะว่าเป็นไอ้หนุ่มหมัดเมาหมัดมั่ว ทรงมวยไม่มีคาดเดาอะไรไม่ได้เนี่ย แต่ผมยอมรับเลยนะครับว่าใจเขาได้เลยนะครับ ดูแล้วสนุกมากๆ น่าเชียร์ น่าให้กำลังใจ ก็ไม่รู้ว่าไฟท์ที่สองของคาซิมบ้านั้นจะมีเมื่อไหร่นะครับ ผมมารอดูแน่นอน แล้วถ้าเกิดมีโอกาสมาโคจรเจอเสกสรรเนี่ย น้ำหนักได้กันด้วยนะกับเสกสรรคาซิมบ้าชกล่าสุดนี่ก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ ถ้ามีโอกาสมาเจอเสกสรรก็น่าจับตาดูนะครับ มีอยู่สองอย่างนั่นแหละ หนึ่งก็คือมันมากๆ สองก็คือพากันมั่วนะครับ หมุนติ้วๆ พากันออกทะเลออกอ่าวตังเกียไปเลยแหละ เอาล่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเลียมแฮริสันนะครับที่ประกาศท้ารบกับเสกสรรอขวัญเมืองเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็โอเค say yes แล้วไม่มีปัญหา no problem ก็มาอยู่ที่บอสชาตรีนะครับว่าสนใจจะจัดหรือไม่ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ